จ้าอาวาสวัดสามงาม ท่านเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนวัดสามงามของเรา ท่านได้มรณภาพไปแล้วค่ะ และท่านนี้นะคะคือพระศรีธีระวงศ์ท่านเป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดสามงามของเรานะคะ เห็นไหมคะเด็กๆ ชุมชนจะประกอบไปด้วยบุคคล สถานที่ต่างๆ รวมกันอยู่ และใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันค่ะ เด็กๆลองไปดูซิว่า ชุมชนที่บ้านของเด็กมีชื่อว่าอะไร และมีอะไรบ้างในชุมชนที่บ้านของเด็กๆอาศัยอยู่ วันนี้เด็กๆก็อย่าลืมทำใบงานกันด้วยนะคะ คุณครูหมดเวลาแล้ว คุณครูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบเธอด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบเธอด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบเธอด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye